ถ่ายเอาหลด
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้พาสามสาวมาเล็มหญ้านะคะ อยู่ริมฝั่งมูลกันนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงกลางมูลเลย ตรงที่น้ำไม่ท่วม
เพราะเดินครับ
เกาะกลางน้ำมูลตีนี่ <laughs> ตรงนี้มันเป็น เนินดินทรายนะคะ เป็นชายหาดอยู่ตรงกลาง น้ำมูลเลยนะคะ ตอนนี้น้ำท่วมไม่ถึงตรงนี้นะคะ แต่ข้างๆ แต่ข้างๆน้ำท่วมหมดแล้วมันก็จะเป็นสันคูตรงกลางน้ำมูลนะคะ
ห่วยตำรวจที่ว่าจับตินั่นตำรวจตัวนั้น ตำรวจพาผู้สาวมาเที่ยวสินะ
ตรงนู้นก็เป็นสะพานที่เราพาน้องๆเคยไปอยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางน้ำมูลเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วก็พาสามสาวมา
ห่วยตำรวจที่ว่าจับติที่หลัง
กินหญ้านะคะ มากินหญ้า บรรยากาศดีนะคะ ตอนนี้ค่ำๆแล้ว แต่ก่อนเราพาสามสาวมาผูกตรงนี้นะคะ นี่แต่ก่อนเราพาน้องๆลงจากฝั่งตรงนู้นนะคะ ที่ต้นไม้สูงๆนู่นนะคะ แล้วก็พาเดินลงมา แล้วมาผูกตรงนี้อะค่ะ ป่านี้นะคะ ก็มาผูกตรงป่านี้เลย ต้นไม้นี่ต้น แห้งๆอยู่ตรงกลางอะค่ะ แต่ตอนนี้น้ำท่วมรอบล้อมรอบหมดแล้วไปไม่ได้แล้ว น้ำมูลขึ้นเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน
ลู
ลำน้ำมูลนะคะ
เฮ็ดแต่ลูกเด้อ
สะพานแห่งที่สองที่เราเคยพาน้องๆไปอยู่ใต้สะพานกัน
มึงจะเหยียบเฮ็ดแต่มึงเด้อ
อันนี้ ชายหาดอยู่ตรงกลางลำน้ำมูลนะคะ ให้ดูบริเวณรอบๆ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งมูลฝั่งทาง
ทาง
ชุมพลบุรีนะคะ ฝั่งทางบ้านกระเบื้องบ้านเราเอง อันนี้ก็จะเป็นศูนย์สูบน้ำของอบตกระเบื้องนะคะ ตำบลกระเบื้อง นี่นี่ศูนย์สูบน้ำจะมีทางลง แต่ก่อนเราพาน้องๆมา ตอนพาน้องๆข้ามมาก็ฝั่งนี้เลย เนี่ยค่ะ ตรงตรงต้นไม้สูงๆที่เราพาน้องๆขึ้นไปผูกนะคะ แต่ตอนนี้พาลงมาข้างล่าง ตรงที่น้ำมูลไม่ขึ้น แต่ก่อนนี้แถวนี้แห้งหมดนะคะ ตอนนี้น้ำมาหมดแล้ว ตอนนี้น้ำมาตั้งเยอะขึ้นประมาณ สองสามเมตรแล้วนะคะ อันนี้เป็นชายหาดเป็นดินทราย ดินทรายที่เขาเป็นเป็นชายทรายขี้เป็ด ตรงนี้เป็นทรายขี้เป็ด แต่ก่อนเขาจะดูดทรายตรงนี้แหละค่ะ ดูดทรายขึ้นไปขาย มันเป็นสัมปทาสัมปทานทรายนะคะ เขาก็จะดูดทรายจากมูลขึ้นไปขาย รอบๆน้ำท่วมหมดนะคะ เมื่อกี้ก็เดินข้ามน้ำมา แต่ว่ามันเป็นตรงที่น้ำไม่ลึกนะคะ ข้ามมาได้ แต่ว่ากลับต้องกลับทางเดิม กลับได้ทางเดียว มาก็มาได้ทางเดียว เพราะว่าน้ำท่วมหมด ตอนนี้พ่อควานพาน้องๆมาเล็มหญ้าอยู่ แม่วันดีเกาขาหลังบ่อยๆ เพราะว่านางเป็นแผลนะคะ ใต้ท้อง ตรงจิมมี่นางเป็นแผล ตรงข้างๆจิมมี่เป็นแผลนะคะ เพิ่งล้างเกลือเอาน้ำยาล้างให้ แล้วก็ฉีดเบตาดีนเข้าไปให้นะคะ ไม่รู้ว่านางเป็นอะไร มันเป็นเห็นนางเกาก็เลยดูพ่อควานส่องดูแล้วทีนี้ นะนะนางเกา มันเป็นแผลเป็นรูเข้าไปนะคะ แต่ก่อนนางก็เคยเป็นตอนอยู่ภาคใต้พ่อควานบอกว่านางเคยเป็น เอาหมอมาฉีด มันเป็น เอาไว้นานๆมันจะมีหนอนข้างใน ก็จะรักษาด้วยวิธีชาวบ้านแต่ว่า
ไป
คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าบัวควายก็เคยเป็นก็สามารถเอายาสูบนะคะ
นี่หกหัวตัวเนี่ย
ใส่เข้าไป
มาทางไห้กับบ่เขาเนี่ยเนี่ย
แต่ตอนนี้เราล้างแผลเรียบร้อยแล้วนะคะตรงแม่วันดีคัน
มาทางออกไห้กับบ่เขาเลยหูหน่อย
ใส่ ล้างน้ำเกลือให้เมื่อกี้แล้วก็เอายาเบนตาดีนยัดใส่เข้าไปใส่สลิงฉีดเข้าไปนะคะมันเป็นรูของแม่วันดีตรงท้อง
นี่ล่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูอาการก่อนถ้าไม่หายจะไปเอาหมอมาฉีดนะคะ
เฮ้ยเหยียบเห็ดนะเว้ย
ไม่รู้ว่านางเป็นอะไรแต่ถ้ามันมีหนอนเนี่ยมันจะไต่ออกมา
แต่มันมีนอนแล้ว
ฉีดยาเมื่อกี้ก็เหม็น
เบิ้งดักเน่าขนาดนั้น
นี่เนาะ
มึงเหยียบเห็ดกูเด้อ
จิมมี่นางข้างๆจิมมี่นะคะไม่ใช่ตรงจิมมี่นาง
กูเห็ดออกอยู่บางอีกแล้ววะ มันหกขวดเว้ยไปเห็นเลย
นางก็เกาตอนแรกไม่รู้เมื่อวานเพิ่งสังเกตเมื่อวานตอนที่เราขายผลไม้กันแล้วนางเกานะคะนางเอาเท้าเกาตลอดก็เลย
พี่เอิ่มพี่เอิ่ม เอิ่มยังวุ่นทั้งพี่เอิ่ม
ถ่ายคลิปอยู่
แต่ท้ายว่ามันมาหนาพี่แม่มึงมึงยังไงพี่แม่
ก็เลยให้พ่อควานส่องดูนะคะ
มาหนาพี่แม่ พี่เดี๋ยวว่าขนาดพี่แม่ข้างในว่าดีเลย พูดเนี่ยไม่เห็นเราเห็ดเลย เมื่อที่นี่ก็ดอกไง หามูก็พอที่หกโพด
อันนี้พาสามสาวมาเล็มหญ้านะคะลงมาเล็มหญ้าก่อนที่จะพาขึ้นข้างบน
เหมือนทางออกไข่ระย่างเขาไปเลยห้านี่
อันนี้ก็จะเป็นฝั่งมูลอีกฝั่งที่เคยพาน้องๆมาอาบน้ำตรงนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้มาไม่ได้แล้ว
เออ
น้ำท่วมเยอะเลย
อย่างมันดี เว้ยตำรวจถ้าผู้สาวมาขอเดียวที่นี่ เราแห้งจะสูตำรวจจับหลัก เงินร้อยขวดไม่หนีแล้วเนี่ย ลูกแห้งเมื่อกี้ลูก
ขาเหียน <laughs> ตุลากินอยู่หลังแม่วันดีนู่นค่ะ
ก็ถึงย่างวุ่นมาทีละอ๋อนี่ห้อยทางออกเห็น
เดี๋ยวนางก็แซงหน้ามาเห็นพ่อควานอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนางก็เดินมา
มามึกว่า มันกินหยามึงนี่ เฮ้ยน้ำน้ำปักหยากู คุณมึง คือ คุณมึงน้ำปักบอกคุณมึงแย่พอให้ดู เฮ้ย
กินหญ้าใต้ต้นไม้ยลาบนะคะต้นไม้ยลาบมันจะเป็นต้นไม้ที่มีหนาม เป็นต้นไม้ที่เกิดจากน้ำมูลนะคะ ริมฝั่งมูลกลางมูลมีหมดเลยมีแต่ต้นไม้ไมยราบนี่ค่ะแต่ว่าหญ้ามันจะเกิดใต้ต้นไม้เขาก็จะมาเกี่ยวไปให้วัวให้ควายแล้วก็ มาอย่างนี้เอา อันนี้ก็วัวควายก็จะมากินเบิ่งเบิ่งยางมาใส่เลย
เฮ้ยไม่ได้ครับ
มาอย่างคะต้นน้อยๆนี่มาอย่าง ใช้เดี่ยวบ่ฮะ
เอานะ แล้ว
เป็นยังก็อยากใช้เดี่ยว ไปแล้วใช้เดี่ยวไปผู้เดียวแล้ว
เออกูจะ มองขึ้นที่ไปเนาะ
ไปเลยสิไปใส่กับไปเลยใช้เดี่ยว ไปไหนไม่ได้นะคะมีอยู่ตรงเกาะนี่แหละค่ะ
อ้าวไปเลย
วนอยู่ที่เกาะเพราะว่าไปไกลไม่ได้
เอา มาแล้วมามา
อันนี้พี่มีนานะคะ โอ้ยอุตส่าห์สิลอยมากินผู้เดียวพี่มีนามานำ
ต่างไงท้องมันลุยกินดี
อุตส่าห์จะมาแอบกินตัวเดียวนะคะแต่พี่มีนามาด้วย
ไปไป ไปไปดีเนอะ ไปไปไป
อันนี้เราก็พาน้องๆลงมาเล็มหญ้าก่อนนะคะตรงที่น้ำไม่ท่วม
นี่เตรียมหมด
ตอนเย็นพ่อควานจะปล่อยให้เล็มหญ้าทุกวันนะคะ ช่วงแดดร่มลมตกอาบน้ำเสร็จก็จะพามาปล่อยให้เล็มหญ้าก่อนที่จะพาขึ้นไปผูกข้างบน
อาบน้ำมัดมือแล้วเนี่ย ที่นั่นอ่อนมันไม่ดี นี่แหละมามา
แม่วันดีอยู่ฝั่งนี้สองพี่น้องอยู่พุ่นอันนี้แม่วันดีกินอยู่ฝั่งนี้
อีฟูเนี่ยเลยหาเห็ดก่อน หลับ
พ่อควานถางต้นไม้ออกให้กินอย่างดี ถางต้นไม้ยะลาบออกไข่ อันนี้จะเป็นฝั่งมูลนะคะฝั่งมูลฝั่งทางชุมพลบุรี
หอมมันเหนียว หาเห็ดก่อน นี่พอมันหกหมดละออกมันเนี่ย
เคียงคู่ยืนกินเลยสองพี่น้อง ขาเหียนอักกินไปได้บ่บอกแม่นี่แม่อยู่พี่แม่ บ่สนใจแม่เลย เห็นแต่ก้นอันมนๆกลมๆของนาง พี่แม่วันดีกินบ่สนใจลูกคือกันลูกก็บ่สนใจแม่ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาหากินใครหากินมัน ตอนกลางคืนข้อควานก็เอาขึ้นไปผูกแล้วก็ให้กินต้น อ้อยแล้วก็ต้นสับปะรดนะคะที่เราขนมาจากบ้าน เอาไปผูกไว้ข้างบนเพราะว่านอนข้างล่างไม่ได้แล้วน้ำมา น้ำขึ้นทุกวันเลยนะคะตอนนี้น้ำก็ขึ้น มันไม่มีที่จะผูกด้วยค่ะมันไม่มีต้นไม้ใหญ่ที่จะพอผูกน้องๆได้นะคะก็เลยต้องเอาขึ้นไปผูกข้างบน แล้วเราก็เอาต้นอ้อยแล้วก็ต้นสับปะรดมาส่งนะคะ ให้กินตอนกลางคืนเมื่อคืนพ่อควานก็ออกมาดูตุลาหลุดเมื่อคืน หลุดตัวเดียว ผูกแม่กับพี่ผูกตุลาด้วยช่วงกลางคืนพ่อควานมาดู สาวน้อยหลุด แต่นางก็ไม่ไปไหนนางก็วนอยู่กับแม่กับพี่ มุดไปอย่างน้อน่ะน้อ ดูแม่วันดี พ่อควานถางต้นไม้ยาลาบออกให้กินใหญ่เลย ตรงก้นตรงใต้ท้องนางข้างๆจิมินางเป็นแผลนะคะ มันเป็นรูเข้าไปมันเป็นแบบ ไม่ทราบว่าเป็นยังไงแต่ว่ามันเป็นรูเข้าไป มีกลิ่นด้วย แต่ก่อนพ่อควานบอกว่าก็เคยเป็นวัวควายก็เคยเป็นชาวบ้านเขาจะใช้วิธีเอาเขาบอกว่าเอายาสูบบุหรี่ยาสูบยาสูบเป็นเส้นๆนะคะยาเส้น ยัดใส่เข้าไปมันก็จะหาย แต่นี้เราเอาน้ำเกลือแล้วก็ยายัดใส่เข้าไปให้แล้วนะคะล้างล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วก็ใส่ยาให้เมื่อกี้นะคะ เริ่มไม่กิน กลัวมันจะเป็นหนอนนะคะ แต่นี่คือพี่มีนาพี่ตุลามูจุนี่ปลาพี่ นางจะใช้ขาเกาตลอดนางขั้น ตอนแรกก็ไม่รู้นะคะไม่ไม่ได้สังเกตเพราะควานก็ไม่สังเกตแต่เห็นนางยกขาขึ้นถูบ่อยๆก็เลยสังเกตเห็นแล้วก็เราแล้วนางก็ไม่เดินด้วยก็เลยบอกว่าให้พ่อควานลองส่องดู สงสัยนางอยากจะให้ส่องเพราะว่านางไม่เดินนะคะจะพาลงน้ำนางไม่เดินลงนางก็ยืนก็เลยลองให้พ่อควานส่องดูก็ถึงเห็นนะคะว่ามันเป็นรูตรงข้างๆที่มินาง เฮ้ยอย่าลอยลงน้ำเด้อตัวน้อยนั่นขึ้นมา ขาเฮียน กินน้ำบ่ พุ่นลอยลงไปน้ำผู้เดียวไปที่นี่ นี่พี่มีนายังไม่ลงฝั่งเลย ไปแล้วเป็นเอาลูกเนี่ยมันดี ตัวน้อยๆลักลงน้ำแล้วคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวตุลาด้วยนะคะคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะแม่แม่ขาพาน้องๆมาเที่ยวป่านะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ